เทศไทย นำพาบรรดาแฟนๆมาสัมผัสกับน้องอุ๋งอิง
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา โลกเงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนเน็กท่าถ่ายรูปหวานแหววล่องลอยเบิดใจ ญาติมาเหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลาหา กัน น้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
ศิลปินนะครับ หญิงสาวสิบหกปี ฝากลูกสาวน้ำได้ไปน้องครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักลายืนทั้งผาเบิดแหงลาลอยมีไม้จอยบ่สมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าสิฮักแต่งภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อ ทาง ยืนคอยท่าบ่วิวยิ้มพาแสงขึ้นยำเด่นเห็นแนวปวดร้าวพันเจ้าอยู่ใจนั่นน้องไว้มีไม่พวกแขนเอิ้นว่าแฟนบ้านกันเรื่องลาพ้นมาท่าน้ำตาย้อยหลังหักวางพี่ลมผสมน้องหากแห้ง ตะวันแดงโหราฟันใหม่ผ้าแต้มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้ฮักใครถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผ้าบ่ไม่มักหน้าง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือหมอกถึกแสงความฮักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทนนก็เปลี่ยนไปเบิ่งทิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ลมหนาวตามหัวใจตึงลมหนาวตามหัวใจตึงแล้วความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ถึงผู้มันปวดเจ้าเจ้าหน้าหอนเติมสิกันมีคนกอดกันละให้โลกเพิ่นหูเย็นเคียงคู่เสียปีบานช้ำใจใจดำทั้งทับลมได้ พอเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ หินหัวจางภูลังกาค่ะไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ เฮียเฮีย จำได้ว่าอายที่ได้ว่าอายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปน้องเมียนทำถิ่นภูลังกาเบิ่งหินสาวาจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกย้ำคำว่าหากีฬานาปูเออ บ่จำบ่ชื่อจากหน่อยแน่บ่ตั้งเสียปูนะคะนั่นนอนนบจะกอสัญญาคือคือแอมยังไรกอตลอดปัญหินชัดจนคนลือยามห่างเป็นเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ
ฟอนพี่น้องฟอน
หรือว่าไอ้ลงไปในเมืองบางบดที่มียิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ถ้าหากว่าแม่นลายเป็นอย่างเงียบนานแน่นอนก้อนหินสาวานยังอยู่ที่กันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนางเอาก็จอดอย่าจอบมารอว่าเว กะที่พ่อว่าอายที่นอดว่าอายมือนี้บังการดังหลายคนแอบไปไหว้ปูนาคาคนสัญญาคิดว่าจังถิ่นผู้ลังกาจะทูบบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมัน
ขอเสียงคนสิรวยนะ
หรือว่าไอ้ลงไปในเมืองบางบอดหรือว่ายิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบ่ถ้าหากว่าแม่นละอายเป็นอย่างเงียบนานแน่นอนก้อนหินสาวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนางเอาก็จอดให้จอบมารอว่าเว กะที่พ่อบ่อายที่นอดบ่อายเมื่อนี้มึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปูนาคาคนสัญญาที่นอดจังถิ่นผู้หลังกาจะทูบบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา
พัทยาพัทยาเบือน พ่อกันพัทยาเบือน
อีลาเป็นมัน ยามฝันลักพ่อแต่เจ้ายามฝันลักพ่อแต่เจ้ายังเอาแหงเศร้าบ่สวงแหงเศร้าบ่สวงเฮาเป็นห่วงแล้วมันก็ใจดำแท้ดำแท้ไว้ดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ไปเดียวเกี่ยวแล้วพาละจะไปหาหมองไม่ได้แต่เสละจะบ่เกินบ่อายเบาแต่นายนายเจ้าของนี่ลาเขาลืมเขาลายังใจตั้ง คิดฮอดความหลัง ที่ผู้ ลังกา
สนุกกันต่อ
ขอแล้วบอแต่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับศิลปินสาวสิบหกปี ฝากลูกสาวไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ one two three
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานอนผ่อนหมอนข้างหวังเชยแต่พี่เงียบ หายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนทางเคียงไม่แน่พะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจไฟด่างโศกเศร้าโศกาคนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนามาเจ็บอุราไปรักเขาข้างเดี ยวเดี๋ยวบังหน้าคุณโตในแบนแฟนจะแฟนทำไมไม่มา
One two three เอ้าเอ้าเอ้า
มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง
เด้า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 
หอยตัวแรกเป็นหยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายจะชูชีโก
One two three เอ้า
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งละอายต้มโลดอายอันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าอันบ่เอาสร้างมาขอมามันเลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเชยพูดอกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง
ประกาศยืมเชียงดูดฝุ่นเลยเด้อ สิฝุ่นหลายหลาย
เลี้ยวบังหน้าคุณโตนี่แบนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วไปยังมาแต่งหอยตะแลกไปยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายจะชูชีกอ
One two three
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
เด้า
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสาวใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งละอายต้มโลดอายหันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าหันบ่เอาสร้างมาขอมามันเลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเชยพูดอกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หน้าเวทีแย่แย่
สวดสวดครับพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ
เลิศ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 
เสียงปรบมือคือเสียงเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญนะคือกำลังใจ ฝากไว้ด้วยครับศิลปินวัยสิบหกปี
แม่
เด็กสาวคนนี้ยังไม่เชี่ยวชาญด้านหน้าเวทีเท่าไหร่นะครับพี่น้อง
เนี่ย ปีนี้ปีนี้สิบหก
ฝากเบิ่งแย่งซอยกันเด้อ
ปี
ครับ
อืม
ปีนี้สิบหกปีหน้าก็สิบเจ็ดพี่น้อง
แมน
ปีเฮือกับสิบแปด
อันนี้สิบหกเนี่ยอันนั้นเจ็ดสิบสาม
พี่แม่มึงตี
อันนี้สิบหกอันนี้เหลืออีกสิบหกเสียฮอดร้อย ฝากไว้ด้วยนะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ไปละ ไปหาเอาเงินน้ำอีพอเข้าหุ่น
ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่
นะครับหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับมืออื่นครับพอกันอยู่พัทยาเหนือสายสามเด้อฝากแฟนคลับครับที่มือนี้บ่จุใจมืออื่นไปต่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่
นะครับหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับมืออื่นครับพอกันอยู่พัทยาเหนือสายสามเด้อฝากแฟนคลับครับ ที่มือนี้บ่จุใจมืออื่นไปต่ออยู่พัทยาเหนือสายสามด้านปลาเกลือ
น้ำไปบ่ไก่พี่น้อง
แม่ครับวันนี้ขอบคุณผู้จัดพี่อ้อมด้วยนะครับพี่อ้อมครับเจอกันที่ นิคมบ้านโคกนะฮะกบินบุรีวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับสอดแจงจากปางวันเสาร์พร้อมเนาะยี่สิบเก้า เมษายนนะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพบริษัทท่านทั้งด้าน ยี่สิบสาม มีนาคมน้ำเส้นเสียลังหาน
จ้า
นะครับวัฒนานครคุณแม่ลำใหญ่เอา
มาเส้น